เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ชม โตโยต้า Tiger นะครับผม เป็นรถที่ เก่าแล้วนะครับ หลายปีแล้วนะครับผม แต่ว่าคงความเอกลักษณ์ของ โตโยต้าอยู่ แล้วก็ชุด kit ที่ เราติดตั้งให้วันนี้นะครับ เป็นชุดยกด้วยคอม้า เจ็ดนิ้ว เอ่อ ห้านิ้วนะครับ ห้านิ้ว อืม นะครับ ห้านิ้ว ก็ สัดส่วนความสูงยางที่ใส่ได้เป็นเบอร์สามสิบ เอ่อ สอง สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกอย่างหล่อเลยนะครับผม คราวนี้ออฟเซ็ตจะลบที่สามสิบนะครับ บวกลบลบที่สามสิบล้อจะล้นล้นนิดนึงนะครับ จบงานเย็นๆกันหน่อย วันนี้ จะมืดนิดนึง แฟนตัวจริงของเราขอวันเดียวครับ ติดตามกันอยู่มานาน แล้วก็วันนี้พร้อมแล้วมาติดตั้งนะครับ อ่า ก็ ก็เลย จัดให้วันเดียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว feeling ขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ สัดส่วนความสูงที่ เท่านี้ยางใส่ได้ max สุดที่ สองแปดห้าเจ็ดห้าสิบหก นะครับ อ่า ต้องจัดให้นะครับ แฟนเราตัวจริงที่ ติดตามผลงานของเรา รอบๆตัวรถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูเนื้องานกันหน่อยนะครับ อืม อ่า อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวดูงานก่อน ดูเนื้องานก่อนแหมรอนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ นี่ครับ เป็น ชุดคอม้าครับ อืม นะครับ ความหนาของคอม้านี่แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม อ่า feeling ขับขี่ดีเยี่ยมเลย หายห่วงนะครับ คันนี้เป็นแปลงเป็นเบรกเอ่อ pot ใหญ่แล้วนะครับ สี่ pot <laughs> จานใหญ่ นะครับผม อืม แล้วดูอีกข้างหนึ่ง โช้คอัพที่ได้ก็ยังเป็นโช้ค standard อยู่นะครับ อืม ความหนาของม้าแข็งแรงเลยนะครับผม เป็นงานจับประกอบเลย อ่ะ วันนี้เก็บรายละเอียดให้ อ่า ลึกๆ อืม แล้วดูงานอีกข้างหลังกันนะครับ เป็นข้างหลังก็เป็นชุดประกบเทิร์นเพลานะครับผม อืม เพิ่มแหนบให้หนึ่งแผ่น อ่า อ่า ตัวรัดแหนบบนประกบเทิร์นเพลาสแลกนะครับ มีอะแดปเตอร์เพลากลางอีกอันนะครับ อืม โอเค อืม เสร็จเรียบร้อย นะ อ่า วันนี้หล่อประมาณนี้ พรุ่งนี้จะหล่ออีกนะครับ อ่า มาเลย ขอบคุณเลย มามามา อืม